สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูน้ำท่วมบ้านใหม่ลำทะเมนชัย ปี หกห้า วันนี้ผมมาวันที่สิบสองเดือนสิบ ท่วม แห้งก็ทุกปีครับที่ผม ผมจะให้ดูนะครับ ถามพี่แสนว่าท่วมคักก็นี่ วันนี้มันลดแล้ว นี่ห่างวัด มันไม่เหลือนั่นแล้ว ไม่เหลือผู้ใดขี้ได้ฮะ
นี่เขาล็อกไว้เบิดเนาะ
ตรงนี้เป็น นะอุ้ยป่าย่างหลายป่ะ ป่าหลายอยู่ครับป่าน้อย เต็มเลยครับ ถึงกำแพงวัดแล้วครับ ทางไปท่าแร่นะครับ อืมลองตกน้ำไปเรื่อยผมเลย เออ เกือบถึงเรียนบ้านครับ บ้านไม่ลำไรไทยโอ้ขาธงไม่ต้องพูดถึงครับนี่ตอนนี้ บ้านผู้ใดมาเห็นถึงไปเลย เดี๋ยวผมพาไปดูตีนวัดตรงอีกฝั่งหนึ่งครับ ไป มาตรงนี้ก็ตรง หลังวัดอีกฟากหนึ่งนะครับตรงถนนดำครับ ถนนใหญ่กกบกมกสมัยผมได้น้อยๆนี่ตายแล้ว ยี่สิบปี ให้ล้างครับ โอ้ขึ้นคักขึ้นเนี่ยแม่บอนนาผมบอนพุ่น สวมมิด สวมมิดตับเลยครับ ใช่ละจำหน้าของไปได้ น้ำท่วมน้องทม ตัวนั้นน้องทมครับ อันนี้หลังหลังวัด โอ้เรียป่วงไผ่ปะ ให้ชี้บ่ฮือ โอ้ยชี้ก็ดีด้วยเนาะ อืมครับแม่ป่าวัดออกเบิดแล้วครับนี่ ป่าวัดนะครับนี่ สาวัด ป่าออกเบิดแล้ว ป่าป่าป่าหลังวัด นี่น้องทม โอ้เขาไม่ได้กินแล้วครับปีนี้ เรียบร้อยเลยครับ อ่านเขามาสั่ง ขึ้นถึง เกือบถึงสนามฟุตบอลคุ้มสามครับ ทำไมตะกี้ผมกางมองวันนี้เด้ปัดรถหลายหลายเลยครับ แต่ปีนี้บ่รู้มีคนกางบ่ อาจจะมีบอลคนใส่เบ็ดอยู่ครับ โอ้ป่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมมากินยอดเขาเขาแล้วนี่ป่าพวกนี้ สวัสดีครับไม่ทอน
เออ
ไปทางไหน
เนี่ยจะไปกู้เพชรนะอยู่ในป่าเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวผมสิไปเบื้องน้ำ ใส่จะใส่เรือดิจะเอาเรือไปดิคือยัง
เออยาน้อยๆเดี๋ยวมันปุ่นอันนี้ของคนอื่น
บ่อืม ปาดท่วม มันลดไปเนี่ย
เนี่ย
มันลดไปน้ำลดไป
รถแล้วคุณเด็กทำไมไม่ไปยาคุณอ่ะพ่อคุณอ่ะ มันแห้งลงจน
โอ้ตะกี้หอดพูนถนนพูนเลย
เออ
อันนี้แห้งเริ่มแห้งแล้ว
แห้ง
โอ้แต่แห้งกับว่าว่าได้กินแล้วล่ะเขา
เออแห้งหลายตัวตัว แห้งได้ก็บ่ได้จะคนดอกแต่มันเปีย
เปียไปแล้วคันนี้เป็นเดือนวันนี้
นั่น อืมเออ นี่ยัง ไหน มันบ่มันบ่ได้มันบ่กินเลยสิมากู้กู้กู้
บ่ นี่หอยนี่หอย
หอยที่จับน้ำมูนี่น้ำมูนี่
เจ้าหมูเนี่ย ใส่รองเท้าเหยียบ โอ้ถ่วมคักถ่วมเนี่ย ในรอบจักปีถ่วมนึงสิ
ฮะ
ในรอบจักปี
โอ้จัก
สามสิบยี่สิบยี่สิบห้าปีเนาะผมว่า
เออ
พ่อจะเอายังไงได้เนี่ย
ฮะ
พ่อจะเอายังไงได้
ขึ้นต้นไม้เลย
ขึ้นต้นไหนต้นแค่แขนนี่
ที่เขียวนี่อ่ะ
มันต้นเล็กโพด
เออถ้าฉันหลบไปเจ็บแผล
เอาจะขึ้นไหนเอาจะขึ้นยังไงเอาขึ้นให้พ่อดูเอา
จะพี่
ต้นเล็กขนาดนี้เอา
จะพี่คือ
หนามนะ นั่น มานี่หนาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีน้ำกล้วยนะ
เจ็บไหมนั่น เจ็บไหมนั่น
เดี๋ยวยายจะเฮ็ดมาให้มันซ้ำเลย
มานี่ <laughs> มันจะขึ้นให้
<laughs> ว่าต้องกระเล่าเลย
เก่งแท้
เอากลางตัวนี้ลูกอ่ะดึงไป ดึงไปใต้ต้นมันพุ่นถือตัวนั่นออก เฮ็ดมาให้หน่วย
มีแต่นาโคกครับที่ได้กินข้าว น้าห่วยน้ามูล น้าทง
ความหมดแล้ว
ตายไปแล้วอันนี้เขางามไหมครับจะเสียงเดี๋ยวล่ม
มันลมกับฝนลงมา
เดินไป เนี่ย
อันนี้ไผ
บ่ต้องจูงมันผู้ใดจูงผู้ใดเดี๋ยวนี้
แม่คนนี้ดึงไว้ได้แล้วเนี่ย
เดินไป เดินไปเดินไปเดินไปก่อน
ไปตรงไฟอันเพี้ยได้แก่
นี่
อันนี้บ้านนี่แก่เนี่ยเล็บมือนางเนี่ย
เอาถือให้พ่อดูถ่ายให้พ่อ ถือดีๆนะ ดูทาง
เล็บมือนาง
ถือดีๆ โอ้ย หนึ่ง
มีดกับบ่อนมีดกับบ่ผ่าจะค้นแล้วมันบ่ขึ้นรถก็ขึ้นเอารถ
อืม บ่บ่บ่เอาดอกกล้วยออกมานี่
เอาไปบ่มกินบ้านนี่ละ
แต่กันยังเล่นวะ วิ่งเปียง
หาบางอย่างมันบางอย่างมันเลย กล้วยสองเสียสามเสียได้กินง่ายคน กล้วยเนี่ยเห็นบ่บอกข่าวมันมักอยู่จังสี่มันบ่
บ่มีอันใดนี่บ่มีมาจากระยองบ่
มีพันตลาดนี่แล้ว มีแล้วซื้อแล้ว
นี่กล้วยนี่
นี่แหละว่าเจียนี่แหละว่าเจียผลผู้นั้นคือกันแล้วเพิ่นได้กินหอนอีนี่อีออกแล้ว พวกมันอันนี้บ่เจีย เจียอะไรวะคือจังไหน อันอันเจียอยู่หัวทางนี่ตีดวน
ไป
บ่เจียอันสองหวีนี่เจีย เจียอะไรมึงว่าแก่เจียนี่บ่
เหนื่อยแล้วบ่ เหนื่อยยัง
คุณเก่าใจหูดังมันเลย หมกม่วงกระดกซ้ำเลยเนี่ย
ยางมาเบิ่งสวนหมูครับ ตักปลูกหยังครับงามงาม ดอกจาน สวนหมูครับ สวนบกท็อปอีหละ